หายเงียบหมดเลย นะ ใครจะมาเป็นคนแรกเนี่ย ใครจะมาเป็นคนแรกเนี่ย ได้ยินเปล่าคะ โอเชียน เบนมาแล้ววันนี้เบนตื่นเร็วเปล่าลูก อ้าวพิมพ์เก้า มีใครอีกเอ่ยวันนี้เด็กๆไปวัดกันมาหรือยังคะเมื่อเช้ามี Newton ไปวัดมาใช่ไหม ใครที่ไม่ไปวัดก็ไม่เป็นไรค่ะเรียนอยู่บ้านทำความดีก็ได้นะคะทำความดีก็ได้นะคะ อ๋อตื่นเร็วใช่ไหมคะวันนี้ดีมากเลยเบน เอ๊ะเพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ยเบน นะพิมพ์เก้า พิมพ์เก้าการบ้านคุณ ที่ให้วาดภาพคนในบ้านอะทำไมพิมพ์เขียนน้อยจังเลยอะ อ้าว Newton มาแล้วอ้าวเหลือใครอีกคะเอาละค่ะ เอาละ อันนี้คุณครูอัง มีปัญหามาถามหนึ่งข้อ ฟังดีๆนะ พร้อมหรือยังคะ เทียนอะไรหอมที่สุดเลย เทียนอะไรหอมที่สุดคะ เทียนอะไรหอมที่สุดคะ เทียนอะไรคะ เทียนหอมพิษอ้าว Newton พิษเทียนหอม เทียนอะไรหอมที่สุดคะ เทียนอะไรคะ เร็วเร็วเร็ว เทียนอะไรคะ อ๋อเทียนลุทุเรียนใช่แล้วไม่ใช่เทียนวันเกิดมีคุณเทียนลุทุเรียนไงเมื่อวานเราบอกว่าทุเรียนบางคนก็บอกว่าหอมบางคนก็ว่าเหม็นนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นไงคะ มันอาจจะหอมก็ได้มันอาจจะเหม็นก็ได้สำหรับคนที่ชอบไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ถูกไหมคะ คนที่ชอบก็บอกว่าหอมคนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเหม็น เพราะฉะนั้นเทียนลุทุเรียน จำได้ไหมคะ เด็กๆค่ะวันนี้ครูอังมีผลไม้มาให้ดูด้วย นี่ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรเนี่ยโอ้ยใหญ่มากเลย ลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรคะ รู้จักไหมเอ่ย เดี๋ยวท่านขออนุญาตเข้าห้องน้ำเชิญเลยลูก มะม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรนะมะม่วงเนี่ย ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษมะม่วงว่าอะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษมะม่วงเรียกว่า แรมบูตัน ไม่ใช่เหรอ อะไร mango mango อ้าว ใช่ไหม mango ใช่ไหม อ้าว แล้วนี่ลูกอะไรคะ ลูกอะไรคะ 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 ได้หรือยังเอ่ย มังคุดภาษาอังกฤษว่าอะไรนะมังคุดอ่ะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยมังคุดนึกออกไหมเอ่ย ลืมหมดแล้วหรือเปล่า mangosteen นะคะ mangosteen เอ๊ะแล้วลูกนี้ล่ะ อุ้ย อุ้ย มีตารอบตัวเลยผลไม้นี่มีตารอบตัวเลย อะไรคะ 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 สับปะรด pineapple นะคะ pineapple นะคะ pineapple อุ้ยแล้วลูกนี้ล่ะ ยกไม่ไหวอ่ะ อะไรเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ใครจะรู้บ้าง ลูกอะไรคะ ได้คำตอบยังคะ มะพร้าว มะพร้าวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ มะพร้าวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ ว่าอะไรนะคะ ที่เรียกมะพร้าวว่าอะไรเอ่ย coconut coconut เอ๊ะ ผลไม้ที่ให้ดูมีมังม่วง มังคุด มะพร้าว ลูกไหนสับปะรด ลูกไหนหนักที่สุดเด็กๆว่า ลูกไหนหนักที่สุดเอ่ย ลูกไหนหนักที่สุดเอ่ย ใครรู้บ้างเอ่ย ลูกอะไรหนักที่สุดนะ เพื่อนบอกว่าสับปะรดหนักที่สุด เด็กว่าอะไรหนักที่สุดคะ สับปะรด มะพร้าว ขอบคุณบอกมะพร้าวใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปชั่งกิโลก่อนยังไม่ได้ชั่งกิโลระหว่างมะพร้าวกับสับปะรดนี่อะไรหนักกว่ากันเนาะเพราะมะพร้าว ข้างในมันมีอะไรอยู่คะ ข้างในมะพร้าวมีอะไรอยู่คะ มีอะไรอยู่คะ ข้างในมีอะไรอยู่คะ มีน้ำอยู่นะคะ สับปะรดมันเนื้อแน่นแต่ไม่มีน้ำใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วสับปะรด เปลือกมะพร้าวกับเปลือกสับปะรด สรุปแล้วน่าจะอะไรหนักกว่ากันเนี่ย น่าอะไรจะหนักกว่ากันนะเนี่ย นักเรียนคิดว่าอะไรหนักกว่ากัน ข้างในมีน้ำด้วยนะ ไม่เอาไม่ได้พูดถึงแตงโม Newton มีเปลือกมะพร้าวใช่ไหมอ๋อมีเปลือกมะพร้าวมีกะลามะพร้าวอีกต่างหาก ใช่ไหมคะ ครูอังก็ว่าจะเป็นมะพร้าวมากกว่ามั้งถ้าครูอังยกขึ้นดูแล้วเนี่ยแต่ครูอังถ้าให้แน่จริงๆก็ต้องชั่งกิโลอ่ะคราวนี้เรามาดูตรงนี้ ว่ามะพร้าว กับ รสมันลูกเล็กด้วยของบ้านครูอัง อันนี้คือลูกอะไร มังคุด ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ครูอังจะปอกมังคุดลูกนี้ มังคุดกินทั้งเปลือกได้ไหม ได้ไม่ได้ มังคุดกินทั้งเปลือกได้ไหม ไม่ได้ เราจึงไม่รู้เปลือกมังคุดสีอะไรคะเด็กๆคะ เปลือกมังคุดสีอะไร สีอะไรคะ เปลือกสีอะไรคะสีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรนะสีม่วงลืมซะละ สีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ กลับไปหาที่เชื่อรุดหมดแล้วมั้ง สีม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ purple โอเคยังจำได้นะคราวนี้ครูอัง เปลือกมังคุดกินไม่ได้ครูอังจะปอกเปลือกมังคุดเข้าไปเนื้อข้างในของมันสีอะไรคะ เนื้อข้างในของมันสีอะไรนะใครรู้บ้างเอ่ย สีอะไรนะ สีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะสีขาว สีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ไว้ใช่ไหมคะเอาล่ะคราวนี้ดูให้ดีๆนะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเม็ด นักเรียนทายครูอังซิว่า ข้างในเนื้อมังคุดเนี่ย จะมี เม็ดอยู่กี่เม็ดลูกนี้ มาทายกัน ทายกันนะ อ้าวข้างในมีเม็ดกี่เม็ดอ้าวแล้วตอบมา Newton บอกว่า5เบนบอกว่า5โอเชียนบอกว่า4อ้าว มี4กับ5เดี๋ยวเราจะมาปอกดูนะคะ ว่ามันมีกี่เม็ด ดีๆนะ เริ่มจะเน่าแล้วเด็กๆดูแล้วนะพร้อมๆกันนะ นี่เริ่มเน่าแล้ว1 2เห็นไหมเนี่ย3 4 5อ่ะดูชัดๆมีกี่เม็ดเอ่ย กี่เม็ดคะ กี่เม็ดคะ กี่เม็ดคะ5 เม็ด ใช่ไหมคะโอ้โหเก่งมากเลยใครตอบ5 เม็ดถูกต้องเลยค่ะตบมือตัวเองด้วยค่ะ ใครตอบ5 เม็ดเก่งมากตบมือตัวเองด้วย <laughs> มังคุดโดนฝนครูอ่ะเอาละค่ะมี5 เม็ดนะเห็นไหมมีหลายคนตอบถูกทำไมตอบถูกอ่ะรู้ได้ไงว่าข้างในมีมังคุดกี่เม็ดอ่ะเก่งมากเลย นะ มีบางคนตอบถูกอ่ะเก่งมากเลย อ่ะดูลูกใหม่สิเดี๋ยวดูลูกใหม่ ดูดีๆนะครูอังจะลูกใหม่ขึ้นมาอีก จอมันเลื่อนไปครูอังมองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงครูอังขอเลื่อนจอแป๊บนึง มันเยอะมากเดี๋ยวนะคะดีๆบอก5ใช่ไหมเก่งมากเลยทายถูกด้วย อ่ะหยิบมาลูกใหม่แล้วนะ เดี๋ยวจะมีคนทายผิดไม่เคยดูนะ เพราะว่า เดี๋ยวนะคะเลื่อนจอก่อน มัน กระโดดข้ามไปโอ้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  มีคนตอบคำตอบมาด้วยเดี๋ยวดูก่อนรอก่อนรอก่อน อ้าวดูใหม่ ลูกใหม่ลูกนี้ ลูกนี้ เด็กๆว่ามีกี่เม็ดคะ ข้างในมีกี่เม็ดคะ ลองมาทายกันสิ ว่าข้างในมีกี่เม็ดเอ่ย อ้าว มีคนบอกว่า6 4 Newton บอก หลายเม็ดแต่โอเชียนคำว่าหลายเม็ดไอ้กี่เม็ดของโอเชียนบอกตัวเลขมาเลย อ้าวข้าวหอมบอก5อ้าวแล้วคนอื่นมีใครว่าอะไรกี่เม็ด ปอปุนว่า5อ้าวมีใครอีก อ้าวโอเชียนว่า4นะ พร้อมจะเฉลยหรือยัง นะคะ มังคุดลูกนี้มีกี่เม็ดเอ่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูอ่านจะตอกให้ดู รู้สึกว่า จะไม่มีคำตอบนี้เลย อันนี้คำตอบนี้ ครูอังบอกว่า กี่เม็ดคะนับดูสิคะ กี่เม็ดคะ6 เม็ด ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ไม่มีคำตอบถูกเลยนะ อีกข้อนึงอีกลูกนึง มาทายใหม่ อันนี้กี่เม็ดเอ่ย พิมพ์ตอบแล้ว <laughs> เก่งมากนี่กี่เม็ดเอ่ย ทายมา4 เม็ด มีคนบอก4 เม็ด ครูอังทายว่า5 เม็ด เรามาลองดูสิ อุ้ยไม่สวยด้วยลูกนี้ เปลือกเอาไปทำปุ๋ยโยนทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ให้เป็นปุ๋ยได้เลย อ้าวขี่ไหมคะมองเห็นไหมเอ่ย ขี่ไหมคะ5 เม็ดใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่อ้าว5 เม็ดอ้าวตายแล้วครูอังลืม5 เม็ด รู้ได้ไงว่า5 เม็ดเนี่ย อ้าวนักเรียนดูนะคะ เวลาเรียนทานมังคุด ตรงนี้ที่ก้นมังคุดเห็นไหม มันจะมีกีบอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคะ ทำยังไงเห็นชัดเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีกีบอยู่อันนี้มีกี่กีบคะมองเห็นไหม มองเห็นไหม มองเห็นไหมคะ เห็นกีบมันไหมมีอยู่5มีกี่กีบคะ5 กีบใช่ไหมใช่ไม่ใช่คะ เดี๋ยวเราลองปอกดูซิมันจะมี5หรือเปล่าถ้ามันมี5ก็ตรงกับที่มันดูกีบข้างหลังเลย5ไหม5ไหม เอามีดทิ่มนะ1 2 3 4 5เห็นไหมตรงเลย ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนซื้อมังคุดนักเรียนสามารถทายมังคุดได้เลยให้เรียนดูข้างหลังเนี่ยค่ะที่ก้นมังคุดนะคะมันจะมีกลีบอยู่ทุกอันเลย อ้าวดูอันนี้ อันนี้มีกี่กลีบคะ มองเห็นไหม มองเห็นไหมกี่กลีบคะ เจออย่างเท่าไหร่คำตอบ5เหรอดูใหม่สิคะ มีคน มองไม่ค่อยชัดเลยนะลุงนะ มีกี่กลีบ6หรือ7เบ้นนับใหม่เบ้น มันมองไม่ชัดครูอังพยายามเลื่อน ตกลงกี่กลีบคะต้นน้ำ6หรือ7นับใหม่ นะคะดูสิ มันมี7กลีบนะครูอังลองนับดูละไหนลองนับพร้อมครูอังสิ1 2 3 4 5 6 7โอ้อันนี้มีตั้ง7ใช่เหรอลูกเล็กเท่าเพื่อนเลยเนาะ มันมีตั้ง7เลยเหรอลองดูจริงไม่จริง ออกมาแล้ว7ไหมคะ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  ใช่7ไหมเอ่ย ใช่ไหมเบนใช่ไหมต้นน้ำ ใช่เลยเห็นไหมคะเราสามารถจะรู้เลยว่ามังคุดเนื้อข้างในมันมีเม็ดอยู่กี่เม็ดโดยดูที่ก้นมังคุดนี่เอง ได้คำตอบยังคะ ได้คำตอบหรือยังคะ อันนี้พอเราซื้อมังคุดนักเรียนก็ไปดูมังคุดก็ด้วยว่า มังคุดนี้มันมีเม็ดข้างในกี่เม็ดนักเรียนก็คอยนับไว้นะ โอเคได้ยัง โอเคหรือยังเห็นไหมอ๋อทีหลังไปซื้อมังคุดแล้วก็คอยดูด้วย ใช่ไม่ใช่ เอาละค่ะวันนี้ คุณครูอัง มี มาดูพร้อมๆกัน เด็กๆค่ะ เวลา คนเพื่อนไปวัดหรือพระให้พร เพื่อนไปทำบุญมา เวลาเพื่อนเข้าบุญมาฝากเราต้องพูดคำว่าอะไรนะครูอังเคยบอกแล้วบอกคำว่าอะไรนะ คำว่าอะไรนะเวลาเราสวดมนต์เสร็จเราให้พรกันเราพูดคำว่า สาธุพูดสิคะ สาธุ น้ำนิน สาธุเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ Newton ไปวัดมานะคะเอาบุญมาฝากเด็กๆเด็กๆพูดพร้อมกันคำว่าสาธุพร้อมกันนะ1 2 3ไม่ได้ยินเสียงเลย เอาละค่ะ คราวนี้เด็กๆมาดูนี่นะบนกระดานครูอัง